ไม่ได้ก็ต้องเป็นเจ้าภาพก็คือของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ของเรานะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็น สถาบันพละศึกษาซึ่งเป็น
ค่ะ
ผู้ที่สนับสนุนเรื่องสนามการแข่งขัน
อืม
แล้วก็ภาครัฐและภาคเอกชนแล้วก็จะเป็นผู้สนับสนุนทั้งจังหวัดเลยค่ะ
อืมก็
อย่างเช่นสสสพวกนี้ก็จะมีส่วนร่วม
ค่ะ ก็แสดงว่าทั้งจังหวัดเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะต้องต้อนรับผู้มาเยือนทั่วทุกสารทิศทั่วทั้งประเทศที่ได้แจ้งไปทีนี้แต่ละที่ที่เราไปจัดอย่างเช่นเห็นในภาพเนี่ยตัวมาสคอตตัวสัญลักษณ์ของการจัดการแข่งขันก็จะแตกต่างกันออกไปในปีนี้ของมมสเราจัดเนี่ยสัญลักษณ์คืออะไรคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะสัญลักษณ์ก็คือปูแป้งนะคะหรือก็คือปูทูลกระหม่อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นปูที่มีแห่งเดียว ในโลก
อาค่ะ
นะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอนาเชือกของเราเขา
ค่ะค่ะ
จะขึ้นอยู่ จะมีอยู่ตามที่แหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
ปูตัวนี้ค่ะก็จะเป็นชื่อว่าน้องข้าวเหนียว
น้องข้าวเหนียว <chuckles> ค่ะ
นะคะนะตัวมาสคอตของเราก็จะชื่อว่าน้องข้าวเหนียวเป็นปูทูลกระหม่อมค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะนอกเหนือจากจะเป็นมาสคอตที่ให้ตัวแทนได้สวมใส่ในการพิธีเปิดแล้วเนี่ยยังจะมีสัญลักษณ์อย่างอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นหมวกก็จะมีตัวมาสคอตติดอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ร่มต่างๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในงานในการแข่งขันในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้โรงเรียนสาธิตของเรานะคะจัดขึ้นในครั้งนี้เป็นเจ้าภาพครั้งแรกด้วยเรามีการจัดประเภทชนิดกีฬาไว้ทั้งหมดกี่ชนิดคะ
ค่ะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 16 ประเภทชนิดกีฬานะ
ค่ะ
อือฮึ
คะ ก็จะมีว่ายน้ำลีลาศ
ค่ะ
นะคะฮอกกี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เกมหมากกระดานนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด 16 ชนิดกีฬานี้สามารถที่จะดูได้ในเว็บนะคะเว็บปูแป้งเกมนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วชนิดกีฬาที่จะต้องเปิดไปดูในเว็บก็น่ารักมากก็จะเป็น
ค่ะ
เหมือนตัวสัญ